อืม อืม ไปดูนก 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 นกหัวขวานมาเต็มเลย ว้าย นกหัวขวานมาเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งนก ไปเบิ่งนกกันเด้อ สวัสดีจ้า เดี๋ยวให้ดูนกหัวขวาน เห็นนกหัวขวานไหม มันยังมันจอบกันอยู่สองคน ตัวหนึ่งนอน ตัวหนึ่งกินอยู่นะ เห็นบ่ คุณพระไทย คุณพระไทยดีเด้อ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นไหม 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 เห็นนกสวยๆไหมคะ พูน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 ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ วันนี้มาหากินตัวเดียว น่ารักมาก อันนี้นึกว่าเป็นนกที่ไหนเป็นใบไม้ <laughs> มองเห็นหน้าไม่ได้มองไปเห็นหน้าแท้ๆอยู่นั่นนะ <laughs> มองเห็นเห็นใครไหมคะเห็นใครอยู่ในรถไหมคะ เห็นใครไหมอยู่ในรถน่ะ ฮัลโหล ว้าวว้าวว้าว <laughs> มองเห็นใครไหมคะอยู่ในรถเนี่ย อะลาลาลา อะลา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  อะลาลาเว้ย <laughs> ใครเอ่ย
แม่เปิดแฟลชทำไม
ใครเอ่ย ใครเอ่ยแม่เปิดแฟลชเหรอ ไม่รู้แน่นี่ว่าเปิดแฟลชนะ ครับ ครับผม เอาจะมาแล้วเหรอลูก โอ้ว้าว โอ้ตาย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 ใจจะขาดแล้วครับ เอาใจจะขาดแล้วครับ <laughs> เอาใจจะขาดแล้วครับผม เอาใจจะขาดแล้วค่ะคิดถึงยายไหม คิดถึงยายไหมคะ โอ้ย โอ้ตาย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 ใจจะขาดแล้วครับใจจะขาดแล้วครับ เออ เออเออ ในใครคิดถึงยายยกมือขึ้น ใครคิดถึงยายยกมือขึ้นครับ ใครคิดถึงยกมือขึ้นครับ ใครคิดถึงยกมือขึ้นครับโอ้ย <laughs> ขี้บ่น ขี้บ่นจังเลย ขี้บ่นจังเลยอ่ะ อืม ขี้บ่นจังเลย ไอ้ขี้บ่นจังเลย ไอ้ขี้บ่นจังเลย